สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ ช่องตองพรพรหมครับ ท่านผู้ชมท่านใดที่ยังไม่เคยกดติดตามก็ช่วยกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนและกดเลือกทั้งหมดด้วยนะครับ เมื่อทางช่องเราขึ้นคลิปใหม่ทีไร ท่านผู้ชมจะได้ประโยชน์จาก การนำเสนอคลิปของช่องตองพรพรหมทุกทีไปนะครับ วันนี้วันที่ 5 ตุลาคม 2564 ครับ กรมบัญชีกลางมีการเลื่อนวันจ่ายเงินบำนาญข้าราชการบำนาญเดือนตุลาคม 2564 ชมรายละเอียดครับ กำหนดเดิมนะครับเดือนตุลาคม 2564 นะครับ บำนาญรายเดือนของผู้รับบำนาญนะครับจะโอนเข้าบัญชีธนาคารวันที่ 21 ตุลาคม 2564 นะครับอันนี้เป็นกำหนดเดิม นะครับ ต่อมาเมื่อวานนี้ วันที่ 4 ตุลาคม 2564 ที่เพจกรมบัญชีกลางก็ได้ขึ้น รายละเอียดกำหนดวันโอนเงิน บำนาญ ของเดือนตุลาคมใหม่นะครับ ช่องตองพรพรหมจะแนบลิงก์ เพจกรมบัญชีกลางไว้ที่คอมเมนต์แรกให้ท่านผู้ชมทางบ้าน ได้กดอ่านเองอีกครั้งครับที่คอมเมนต์แรกนะครับกรมบัญชีกลางเขาขึ้นมาใหม่ รายละเอียดที่กรมบัญชีกลางขึ้นมาใหม่ ก็ทำให้มีการเปลี่ยนแปลงวันจ่ายเงินบำนาญเดือนตุลาคมเป็น วันที่ 20 ตุลาคม 2564 นะครับ ที่มาเขาบอกว่า หนังสือกรมบัญชีกลางด่วนที่สุดที่กค 0411.ว.4/ว12 ลงวันที่ 11 มกราคม 2564 หมายเหตุมติครม.วันที่ 29 ธันวาคม 63 ประกาศให้วันพฤหัสบดีที่ 21 ตุลาคม 2564 เป็นวันหยุดราชการประจำปีภาคกลางในวงเล็บเทศกาลออกพรรษา และให้เลื่อนวันหยุดชดเชยวันปิยมหาราชจากวันจันทร์ที่ 25 ตุลาคม 2564 เป็นวันศุกร์ที่ 22 ตุลาคม 2564 ในวงเล็บจึงเลื่อนวันจ่ายบำนาญ จาก 21 ตุลาคม 2564 เป็นวันที่ 20 ตุลาคม 2564 นะครับสรุปครับ วันจ่ายบำนาญเดือนตุลาคมเลื่อนจากวันที่ 21 มาเป็นวันที่ 20 ตุลาคม 2564 นะครับ ก็ได้เร็วขึ้น 1 วันครับ สำหรับคลิปนี้นำเสนอไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ